2 โครินธ์บทที่ 13 จะเห็นว่าในบทที่ 13 เนี่ยท่านเปาโลได้บอกว่านี่เป็นครั้งที่ 3 ที่มาเปาโลเดินทาง 3 ครั้งนั่นเองในชีวิตของท่านแล้วจากนั้นก็กลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มก็โดนจับแล้วก็ส่งไปที่เมืองโรมแล้วจากนั้นก็ไม่ได้ออกอีกเลยอยู่แต่ในคุกจนกระทั่งแก่เขาก็เลยเอาเปาโลไปตัดหัวทำไมเปาโลโดนตัดหัวเพราะเปาโลเป็นคนสัญชาติโรมจะถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงบนไม้กางเขนเหมือนอย่างเปโตรไม่ได้เปโตรก็โดนตรึงบนไม้กางเขนที่กรุงโรมเหมือนกันแต่เอาหัวลงแต่เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัญชาติโรมเขาเลยต้องตัดศีรษะเปาโลเขาบอกว่าข้อกล่าวหาใดๆจะเป็นที่เชื่อถือได้ต้องมีพยาน 2-3 ปากก็หมายว่าต้องพูดออกมาชัดๆเลยไม่ใช่แค่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือฝากเขาบอกมาหรือเป็นอะไรต่างๆไม่ได้ต้องมายืนยันกัน 2-3 ปากแล้วเวลา 2-3 ปากพูดนี่เขาต้องเอามาถามทีละคนอีก2คนไม่รู้คนนี้พูดอะไรแล้วถ้าเกิด3คนพูดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยแสดงว่าใช้ได้แสดงว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเกิดเป็นการปั้นพยานเท็จขึ้นมามันจะพูดไม่ตรงกันข้อ2บอกว่าข้าพเจ้าเตือนท่านที่ทำบาปมาแล้วและบรรดาคนอื่นๆด้วยเตือนนะครับคนที่ทำบาปมาแล้วจะโดนอะไรคนที่ทำบาปมาแล้วไม่เว้นติโทษเลยหมายความว่าฤทธิ์ของพระเยซูที่สร้างในชีวิตของเราเนี่ยมันอ่อนด้อยลงทำให้ความบาปมันก็โผล่ขึ้นมาเราก็อยากจะทำบาปประพฤติชั่วช้าและบาปทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าบาปเรื่องเพศบาปเรื่องเงินกินแล้วก็เกียรติยศชื่อเสียงเพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้ไอ้สี่อย่างเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเราต้องให้ฤทธิ์ของพระเยซูมันซ่านอยู่ในชีวิตของเราสี่อย่างมันก็โงหัวขึ้นมาไม่ได้แต่ตราบใดก็ตามถ้าฤทธิ์ของพระเยซูอ่อนด้อยลงไปเมื่อไหร่สี่อย่างนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้เราจะทำยังไงให้มีฤทธิ์พระเยซูซ่านอยู่ในชีวิตของเราอันนี้หนึ่งอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์การทอมยอมจำนนเชื่อฟังให้ความต้องการฝ่ายเนื้อหนังของเราเนี่ยมันตายทุกวันอย่าไปอยากมันมากนักทำให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้หลับตาก็อยากนู่นหลับตาก็อยากนี่หลับตาก็อยากกินนู่นหลับตาก็อยากกินนี่แบบนี้เขาเรียกว่าฤทธิ์ของพระเยซูก็อ่อนลงไปเรื่อยๆในที่สุดตัวเองก็กระโดดลงไปในวังวนเพื่อไปหาสิ่งเหล่านั้นแล้วก็พินาศในข้อ4บอกว่าถึงแม้ว่าพระคริสต์ไม่ได้อ่อนด้อยเลยแต่ทรงฤทธิ์มากในพวกท่านพระองค์ถูกตรึงไว้แล้วแต่พระเจ้าทรงให้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าเนี่ยอยู่ด้วยกันข้อที่5บอกว่าเมื่อเราจะตั้งมั่นในความเชื่อหรือไม่เราต้องรู้จักชันสูตรตัวเราเองเราเคยชันสูตรตัวเราไหมเคยผ่าตัวเราดูไหมเราเคยชันสูตรจิตใจเราเองไหมผ่าใจเราดูหรือเปล่าใจเราตอนเนี้ยมันเป็นยังไงทำไมใจมันถึงได้วอกแวกวุ่นวายนะทำไมใจเรามันถึงได้เล่าร้อนในสิ่งเหล่านี้ไอ้สี่อย่างเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมใจของเราถึงไม่อยู่กับพระเจ้าอะไรต่างๆเนี่ยเราเคยชันสูตรดูไหมครับถ้าพระเจ้าอยู่ในพวกเราทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าก็พิสูจน์ชันสูตรเราแต่บางครั้งเนี่ยเราแพ้ในการชันสูตรเพราะพระเยซูสำแดงให้เราเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้แต่ตัวเองยอมรับไหมเราไม่ยอมรับบางทีก็บอกเนี่ยคุณกำลังอ่อนแอนะบอกไม่จริงอ่ะบอกให้กลับใจใหม่บอกไม่ใช่ฉันไม่ต้องกลับใจใหม่เพราะฉันแจ๋วแล้วฉันก็เช็คดูแล้วมีทุกอย่างแต่ชันสูตรจิตใจภายใน ลึกๆเรารู้ว่าเรากำลังจะคล้อยตามโลกนี้ไปแล้วถ้าเราคล้อยตามโลกนี้เมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณอันตรายเกิดขึ้นแล้วนั้นเราอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อว่าเราจะไม่ทำชั่วอะไรทั้งสิ้นต้องอธิษฐานวิธีชันสูตรจิตใจเราเนี่ยเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยชันสูตรเพราะว่าขณะที่ตัวเราเองชันสูตรจิตใจตัวเองบางทีเนี่ยเราเข้าข้างตัวเองเพราะเรารู้ว่าแหมเราต้องได้อันนี้เพราะเราอยากได้เหลือเกินถ้าเราไม่ได้เราตายแน่ๆเราก็ชันสูตรวินิจฉัยเสร็จว่าสมควรจะต้องเอาอันนี้แต่ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ชันสูตรแล้ววินิจฉัยพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกยังไม่ถึงเวลาเมื่อชันสูตรแล้วเมื่อพระวิญญาณหรือผู้นำเปิดเผยว่าไม่จำเป็นถ้าเป็นพระเจ้าเนี่ยนะครับพระองค์จะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่จำเป็นจำไว้ครับเรื่องชันสูตรเนี่ยต้องสำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความประพฤติของเราเนี่ยมันตรงข้ามกับการชันสูตรที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะต้องกลับใจใหม่ถ้าพระวิญญาณฟ้องว่าอันเนี้ยผิดเราแก้ไขนะครับไม่ฉะนั้นยิ่งถลำลึกมากๆแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้เสร็จแล้วมันจะเจ็บปวดแล้วก็เจ็บตัวด้วยแล้วก็เจ็บใจด้วยแล้วก็อายด้วยแล้วก็เสียเวลาด้วยเพราะยังไงก็ต้องกลับถ้าพระเจ้ารักเราจะต้องกลับไปหนีไม่พ้นอย่าคอยยิ่งกว่าจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปแล้วทำให้มานั่งร้องไห้เสียใจเปล่าๆอะไรที่มนุษย์ปรารถนาเนี่ยพระเจ้าให้คนที่รักพระองค์ทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่อนแอก็ดีเราจะได้อธิษฐานกับพระเจ้าขอให้เราเข้มแข็งได้ถ้าเราเข้มแข็งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องออกมาช่วยเหลือคนที่อ่อนแอแต่ถ้าเราอ่อนแอเราก็อธิษฐานนั่นคือเวลาที่เราจะซบอกพระเจ้าเราเวลาที่เราจะคุกเข่าลงเราแสดงความอ่อนแอของเราเราขอความเข้มแข็งที่มาจากพระเจ้าพอได้ความเข้มแข็งเราก็ไปช่วยคนที่อ่อนแอไม่ใช่ว่าข้าเข้มแข็งแล้วไปข่มเหงคนที่อ่อนแอหรือไปเยาะเย้ยคนที่อ่อนแออย่างนั้นไม่ถูกต้องเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเขียนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะกวดขันนะข้อ11เคล็ดลับที่จะให้ความรักและสันติสุขของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราต้องทำ3อย่างอันที่1จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันที่2อยู่รวมกันอย่างสันติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขพระเจ้าก็จะให้ความรักและสันติสุขธรรมเนียมจุ๊บเนี่ยก็คือเอาแก้มไปชนกันแล้วก็ทำเสียงจุ๊บคำว่าจุ๊บบริสุทธิ์ก็คือไม่มีเรื่องอื่นแอบแฝงข้อ14บอกว่าขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าและความรักของพระบิดาและความสนิทสนมของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรารอดด้วยพระคุณและความรักของพระบิดาเพราะพระเจ้าเป็นความรักจากนั้นความสนิทสนมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถามว่าเราสนิทสนมพระวิญญาณบริสุทธิ์แค่ไหนพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสนิทสนมกับเราแค่ไหนถ้าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ชันสูตรจิตใจเราวินิจฉัยจิตใจแล้วแล้วจิตใจเราชั่วเนี่ยถามว่าจะสนิทสนมไหมคำนี้สนิทสนมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า communion การที่จะมีการติดต่อสัมพันธ์ถามว่าเราทุกวันนี้เราสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหมเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับการวินิจฉัยเราชันสูตรไหมเราแพ้ไหมถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ชันสูตรเราแล้วเรากำลังติดอยู่กับโลกนี้เรากลับใจไหมเราร้องไห้ขอพระเจ้าช่วยไหมว่าตรงนี้เราอ่อนแอขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราเข้มแข็งได้ไหมเอาชนะตรงนี้ได้ไหม